สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าประวัติความเป็นมาของอิศรญาณภาษิตครับ ประวัติความเป็นมาของหม่อมเจ้าอิศรญาณภาษิต อิศรญาณเรียกอีกอย่างว่า เพลงยาวอิศรญาณ เป็นพระนิพนธ์ของหม่อมเจ้าอิศรญาณ ซึ่งเล่ากันว่าเป็นผู้มีพระจริตไม่ปกติ ครั้งหนึ่ง พระองค์ได้ทำสิ่งวิปริตไปแล้ว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตรัสบริภาษว่า เป็นผู้มีพระจริตไม่ปกติ ทำให้ใครๆ ก็พากันเห็นด้วยกับพระราชดำรัสนั้น ความน้อยพระทัยของหม่อมเจ้าอิศรญาณ จึงทรงนิพนธ์เพลง คุณค่าด้านสังคมและวัฒนธรรม 1. สะท้อนให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันในสังคม ให้รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา เราก็จิต คนดูเล่าเขาก็ใจ รักกันไว้ดีกว่าชังระวังกาล 2. สะท้อนให้เห็นว่าคนในสังคมให้ความเคารพผู้อาวุโสหรือทำตามคำสอนของผู้ใหญ่ คนสามขามีปัญญาหาไว้ทักที่ไหน หลักแหลมคำจำเอา ตัวอย่างคำประพันธ์ แม้จะอ้างตัวว่าเป็นดาว แต่ความจริงก็ไม่เกินแค่เงา เมื่อเวลาผ่านไปต้องหลีกเลี่ยงตามกรรมที่ทำให้ต้องเป็นไป ลักษณะคำประพันธ์ ลักษณะคำประพันธ์แต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทกลอนเพลงยาว ซึ่งมีลักษณะบังคับเหมือนกลอนสุภาพ แต่จะขึ้นบทแรกด้วยวรรคครับ และจบด้วยคำว่าเอย ศิลปะการประพันธ์ 1. ใช้คำง่าย อ่านแล้วเข้าใจได้ดี เช่น ผู้ใดดี ดีต่ออย่าก่อกิจ ผู้ใดผิดผ่อนพักอย่าหักหาญ ขอจบการพรีเซนต์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ